สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามข่าวการสู้รบในเมียนมาทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 8 นะครับ เดือนกรกฎาคม 2567 สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับ ผมจะนำข่าวเกี่ยวกับการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานนะครับ หรือที่เรียกกันว่าปฏิบัติการ 1027 ภาค 2 นั่นเองครับ สถานการณ์การสู้รบกันที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานตอนนี้นะครับ ยังคงเป็นไปอย่างดุเดือด โดยเฉพาะในจังหวัดล่าเสี้ยว ซึ่งในวันนี้นะครับมีรายงานว่าทางกองทัพโกก้าง MNDAA สามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่า ฐาน ขมย 507 ได้หนึ่งแห่งแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เมื่อในวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ เมื่อในช่วงเวลาประมาณ 7 โมงเช้านั้น ทางกลุ่มพันธมิตรที่นำโดยทหารโกก้าง MNDAA นั้นสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่า ซึ่งเป็นฐานแนวหน้านะครับ ฐาน ขมย 507 ของทหารพม่าในจังหวัดล่าเสี้ยว แต่ก็ไม่ได้มีการรายงานความสูญเสียของฝ่ายทหารพม่าแต่อย่างใดนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการรายงานว่าทางทหารโกก้าง MNDAA นะครับ สามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าหลายๆ แห่งนะครับ แต่ก็ยังไม่มีภาพนะครับที่พวกเขานั้นสามารถยึดได้อาวุธยุทโธปกรณ์ของทหารพม่าในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ และยังไม่มีการรายงานนะครับว่าทหารพม่าเสียชีวิตไปเป็นจำนวนเท่าไหร่ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ เมื่อในวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้นเองนะครับ ทางกองทัพโกก้าง MNDAA นั้นสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองน้ำปอง แล้วก็สามารถยึดได้ตัวเมืองน้ำปองได้สำเร็จนะครับ หลังจากยึดได้ตัวเมืองน้ำปองสำเร็จแล้วนะครับ ทางทหารโกก้าง MNDAA หลายพันนาย ได้มุ่งหน้าสู่ตัวเมืองล่าเสี้ยวต่อนะครับ เพื่อที่จะมาบุกยึดตัวเมืองล่าเสี้ยวนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ การสู้รบกันนั้นอยู่ที่ตัวเมืองล่าเสี้ยวและเมืองสีป้อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ทางสื่อข่าวในพื้นที่รายงานว่าฐานทัพของทหารพม่าที่น้ำปองนี้นะครับ ฝ่ายทหารพม่ามีการยิงปืนใหญ่ ปืนฮอวิตซาทุกวันนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับไม่ได้ยินเสียงปืนของพวกเขาแล้วนะครับ เนื่องจากว่าทางกลุ่ม MNDAA เขานั้นสามารถยึดได้สำเร็จไปแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนการสูญเสียฐานทัพของทหารพม่าหลายพื้นที่นี้นะครับ ทางฝ่ายทหารพม่าก็รายงานว่าพวกเขานั้นได้สูญเสียฐานทัพที่น้ำปองไปแล้วเหมือนกันนะครับ ทางทหารพม่าก็มีการรายงานนะครับ เพราะการปะทะสู้รบกันในครั้งนี้เปลี่ยนไปอย่างดุเดือดนะครับ ระเบิดนั้นตกใส่ในตัวเมืองอย่างต่อเนื่อง ทำให้ประชาชนในพื้นที่เมืองล่าเสี้ยว พยายามที่จะอพยพลี้ภัยออกนอกเมืองเป็นจำนวนมากนะครับ เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ เพราะการหนีออกนอกเมืองของประชาชนในพื้นที่เป็นจำนวนมาก ทำให้รถติดยาวเป็นแถว เนื่องจากถนนที่ถูกตัดขาดนะครับ ทำให้การเดินทางต้องเปลี่ยนไปอย่างยากลำบากนะครับ คาดว่าผู้ลี้ภัยนั้นน่าจะมีหลายหมื่นคนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับถูกตัดสัญญาณเน็ตและสัญญาณมือถือ ใช้ได้แต่ไมเทลนะครับ ทำให้การสื่อสารก็ถูกตัดขาดไปด้วยนะครับ เพราะการปะทะสู้รบกันครั้งนี้นะครับ มีประชาชนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ส่วนในจังหวัดจอกแมนะครับ หลังจากทหารตะอาง TNLA สามารถยึดได้ตัวเมืองจอกแมแล้ว ยังไม่มีการรายงานความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งในพื้นที่ตัวเมืองจอกแมนะครับ เหลือเพียงแต่ฐานทัพของทหารพม่าสองแห่ง ได้แก่ฐานทัพ ขมย 501 และ 502 นั่นเองนะครับ ยังไม่มีการรายงานว่าทางทหารตะอาง TNLA สามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าสองแห่งนี้ได้แล้วหรือยังนะครับ ส่วนในพื้นที่จังหวัดหนองเขียวนั้นมีรายงานว่าทางฝ่ายทหารพม่านะครับ ได้มีการใช้อาวุธเคมีทิ้งระเบิดใส่ทหารตะอางนะครับ ส่งผลให้ทหารแนวหน้าแน่นหน้าอกหายใจยากอาเจียน ต้องส่งตัวไปรักษาอย่างเร่งด่วนนะครับ ซึ่งที่ทางกลุ่มพันธมิตรสามารถยึดได้นั้นเป็นจังหวัดจอกแม เมืองกุด หนองเขียวนะครับ แต่ก็ยังมีฐานทัพใหญ่ๆ ของทหารพม่าอยู่นะครับ ซึ่งฐานทัพใหญ่ๆ เหล่านี้คาดว่าฝ่ายกลุ่มพันธมิตรนั้นจะใช้วิธีตัดการส่งเสบียงอาหาร ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ และบีบบังคับเจรจาให้ฝ่ายทหารพม่ายอมวางอาวุธนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องบุกยิงทำให้เสียกำลังพลนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสถานการณ์การปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานนะครับ จากการปะทะสู้รบกันในครั้งนี้นะครับ ส่งผลให้สงครามนั้นขยายวงกว้างเข้าไปในเขตมันตะเลนะครับ เขตเวงเลอ และในจังหวัดมัตตลานะครับ ทางกลุ่ม PDF ก็สามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าหลายแห่ง มีการรายงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ